สวัสดีค่ะ YuiLund จากประเทศสวีเดนนะคะ วันนี้ก็มาป่าค่ะ แล้วก็จะพามาแนะนำและทำความรู้จักกับเห็ดชนิดหนึ่งค่ะ ที่คนไทยนิยมเก็บมารับประทานนะคะ เพราะว่าใส่แกงก็อร่อย เอาไปทำแจ่วก็อร่อยนะคะ ซึ่งเห็ดชนิดนี้ก็คือ Fjällig bläcksvamp นะคะ จะเป็นเห็ดดอกสีขาวค่ะ คนไทยมักจะเรียกว่าเห็ดถั่วฝรั่งนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เห็ดถั่วเนาะ แต่ว่าหน้าตามันคล้ายๆกับเห็ดถั่วที่บ้านเราอะ คนไทยส่วนใหญ่ก็เลยเรียกเห็ดชนิดนี้ว่าเห็ดถั่วฝรั่งค่ะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เห็ดตัวเดียวกันนะคะ มันมีชื่อวิทยาศาสตร์คนละตัวกันค่ะ ในภาษาสวีเดนจะเรียกว่า Fjällig bläcksvamp ค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะชื่อภาษาอังกฤษแล้วชื่อทางวิทยาศาสตร์ไว้ให้นะคะ เห็ดตัวนี้นะคะเป็นเห็ดไม่มีพิษค่ะ กินได้แล้วก็กินอร่อยด้วย แต่จะเป็นพิษต่อร่างกายก็ต่อเมื่อถ้าเราทานเห็ดนี้แล้วแล้วเราดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ตามไปค่ะ ที่เห็นอยู่ในวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นดอกอ่อนๆค่ะ แบบนี้กำลังน่ากินนะคะ บางคนก็ชอบอร่อย บางคนก็ไม่ชอบนะคะ บอกว่าไม่อร่อยค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ นี่ก็เป็นดอกเห็ดนะคะ Fjällig bläcksvamp ค่ะ จะเห็นว่าหมวกเขาจะสีขาวๆอ่ะ แล้วก็จะมีออกครีมๆนิดนึง แล้วมันเป็นขุยๆเกล็ดๆอะค่ะ เป็นขุยๆแบบนี้เขาก็เลยเรียกว่า Fjällig ค่ะ แล้วก็ที่มันเรียกว่า bläcksvamp เพราะว่าเวลามันแก่แล้วอะค่ะ อ่า มันจะเป็นสีดำแล้วเป็นเหมือนน้ำหมึกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ มาดูเนื้อข้างในนะคะ ข้างในพอผ่าออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นเส้นๆนะคะ ที่หมวกเห็ดมันจะเป็นกลีบๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขามันก็จะสีขาวนะคะ เป็นกลวงแหละขามันอะ อันนี้นะคะ นี่ก็คือขาค่ะที่เราผ่าออกมาให้ดูนะคะ มันจะเป็นกลวงๆข้างในเห็นไหมจะเป็นร่องตรงนี้แล้วมีเยื่อสีขาว นี่คือขาข้างในนะคะ เห็ดชนิดนี้กินได้นะคะ ถ้าแบบผ่ามาแล้วเนื้อข้างในนะคะ คือที่ขาแล้วก็ที่หมวกนะคะ ยังเป็นสีขาวอยู่ ถ้าเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ก็คือสีมันเข้มขึ้นเป็นสีเทา เริ่มเป็นสีเทาอะไรแล้วเนี่ยค่ะ ก็คือกินไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันเริ่มจะสร้างอับสปอร์ แล้วก็มันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำเป็นน้ำหมึกแล้วมันจะเป็นพิษค่ะ สำหรับเห็ดตัวนี้นะคะ ก็จะมีคู่เหมือนค่ะ ก็ชอบขึ้นอยู่ตามสนามหญ้าเหมือนกันนะคะ คู่เหมือนเขาจะเป็นทรงคล้ายๆกันค่ะ พอแก่เราก็จะเป็นหมึกดำๆเหมือนกันด้วย แต่ว่าลักษณะสังเกตก็คือตัวคู่เหมือนนะคะ ตรงหมวกเห็ดมันจะไม่เป็นขุยๆเกล็ดๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ว่าอันนี้ก็คือ Fjällig bläcksvamp ที่กินได้ มันเราจะเห็นว่ามันเป็นขุยๆเกล็ดๆนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะดึงให้ดูตรงนี้ ที่มันเป็นขุยตรงนี้นะคะ เนี่ย เป็นปุยๆตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นความแตกต่าง เห็ดคู่พิษ เอ่อ คู่เหมือนที่เป็นพิษอันนั้นก็จะเรียบไปเลยค่ะ อันนี้มันจะเป็นปุย แล้วเราจะเห็นว่ามีสีครีมเนาะ ตรงหมวกตรงนี้แล้วก็ปุยๆมันจะเห็นเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะทั้งดอกเขาค่ะ แล้วก็อันนี้เราเดินมานะคะ เห็นไม่รู้ใครเขาล้มเห็ดอันนี้ไว้ ดอกนี้ยังกินได้อยู่เนื้อยังขาวอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกที่อ่อนลงไปอีกนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นดอกสีขาวมากกว่าเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราจะลองผ่าให้ดูค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะข้างใน นี่ ดู ลักษณะเนื้อข้างในยังขาวจั๊วอยู่เลย อันนี้ก็กินได้นะคะ เพื่อนๆเราชอบกินมากอะ นี่นะคะ นี่นะคะ ให้ดูเนื้อข้างในยังขาวจั๊วอยู่เลยดอกเมื่อกี้นี้ ที่ ผิวข้างนอกเขายังเป็นสีขาวอยู่ แล้วก็ขาเขาจะกลวงๆนะคะ อันนี้ยังกินได้ก็จะมีดอกละอ่อนขึ้นเต็มเลย
นี่ค่ะตรงนี้
แวะพาแวะดูดอกอ่อนๆก่อนนะคะ นี่กำลังน่ารักเลยค่ะ กำลังกินแหละเราจะพาไปดูดอกที่แก่แล้วนะคะ
เดี๋ยวเรา
ว่าเป็นยังไง ส่วนอันนี้นะคะเป็นดอกที่แก่แล้วค่ะ เห็นไหมว่ามันจะเป็น น้ำหมึกเลย อันนี้ เนี่ย เราเคยเอาไปเล่นด้วยแหละ เอาไปแบบจิ้มจิ้มแล้วเขียนที่กระดาษมันเขียนติดนะคะ ตรงเนี้ย มันเป็นเหมือนน้ำหมึก อันนี้คือดอกที่แก่แล้วค่ะ ให้ดูหมวกเห็ดชัดๆเลยค่ะนี่ มันจะมีความเป็นหมึกดำๆที่ขอบ เขาก็เลยได้ชื่อว่า bläcksvamp ด้วยนะคะ Fjällig ก็คือเป็นขุยๆเมื่อกี้นี้ เป็นเหมือนแบบขนนกอะไรเงี้ยปุยๆ แล้วก็ คำว่า black แปลว่าหมึกนะคะ swamp แปลว่าเห็ดก็เลยชื่อว่า Fjällig bläcksvamp ค่ะ ก็จะเป็นชื่อที่บรรยายลักษณะของเขาตั้งแต่ เพิ่งออกมานะคะ แล้วก็จนถึงที่เขาแก่ลงแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพามาดูต่อนะคะ อันนี้กลุ่มนี้ก็จะมีทั้งดอกที่เป็นดอกแก่และดอกอ่อนค่ะ อันนี้จะเห็นว่าเป็นดอกอ่อนเห็นไหมเขายังขาวอยู่แล้วก็เป็นปุยขาวๆนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นดอกที่แก่แล้ว เราจะเห็นว่าเขามีการเปลี่ยนสี จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าสีเปลี่ยนไปเยอะมาก มันจะออกเป็นอะไรส้มๆปะ ฝนมันตกใส่นะคะ มันเหมือนเป็นน้ำส้มๆออกมาด้วยอะ เราก็จะเห็นว่าครีบเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำๆเห็นไหมเดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูนะคะ ให้ดูลักษณะภายนอกก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ ดอกใหญ่อันนั้นคือกินไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาสร้างอับสปอร์เป็นพิษแล้วนะคะ ดอกเล็กยังกินได้อยู่ค่ะ แต่อย่างที่บอกไปว่า พอกินแล้วไม่ควรดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ตามตำรานะคะ เห็ดตัวนี้เขาไม่ได้ระบุไว้ว่า ห้ามดื่มแอลกอฮอล์หลังจากกินเห็ดตัวนี้ไปนะคะ แต่ว่ามีเพื่อนๆเราเล่าให้ฟังหลายๆคน ว่า อย่างเช่นคนหนึ่งนะคะที่เล่าให้ฟังพี่เขาเล่าให้ฟังว่าเขาทำเขาชอบกินเห็ดอันนี้มากก็เอาไปทำกินแล้วก็ทำให้แฟนกินด้วย ปรากฏว่าแฟนกินไปแล้วนะคะ แล้วแฟนแกเป็นคนที่จิบเบียร์จิบไวน์อะไรเงี้ยค่ะ ตอนเย็นๆอะไรแบบนี้ แล้วแกก็มีอาการเมาค้างไปแบบหลายวันเลย แบบเมาค้างจนแบบ ก็เลยคิดว่ามาจากเห็ดตัวนี้ เพราะช่วงนั้นก็กินเห็ดตัวนี้อะไรเงี้ย หลังจากนั้นคือเข็ดไปเลย เพราะว่าเห็ดตัวนี้นะคะ มันจะไปยับยั้งกระบวนการสลายแอลกอฮอล์ในร่างกายค่ะ ซึ่งมันจะทำให้เราเกิดอาการเมามึน เอ่อ ค้างไปหลายวันนะคะ กว่าจะหมดอาการนั้นค่ะ นี่นะคะ ดอกแก่ให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง ดูกันชัดๆก่อนเลยค่ะ กินไม่ได้แล้ว นี่ เนื้อเขาก็จะเริ่มเป็น เกล็ดข้างในเห็นไหมคะ ก็จะเป็นสีดำแล้ว ออกเป็นสีเทาๆ สีดำๆ นี่นะคะ ก็จะเห็นว่าข้างในเป็นสีดำแล้ว แล้วนี่ก็คือ เราฉีกออกมาค่ะ มันก็จะออกเป็นสีดำๆ สีเทาๆนะคะ ตรงนี้เป็นสีเข้มแล้วตรงนี้ตรงด้านข้างก็จะเป็นสีดำๆแล้ว อันนี้คือทานไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าแกะออกมาแล้วดอกไหนมีลักษณะเป็นเทาๆแล้วเปลี่ยนสีแล้วอะไรเงี้ยค่ะ บางทีเราจะไม่เห็นการเปลี่ยนสีข้างนอกนะคะ เราจะเห็นข้างนอกเป็นขาวสวยเลยค่ะ ขาวแบบข้างบนตรงเนี้ย แต่พอผ่าออกมาแล้วอ่ะ บางอันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้แล้ว อันนั้นก็คือกินไม่ได้นะคะ เราก็จะพูดถึงสารที่มันทำให้เกิดอาการเมาค้างนะคะ เราไปอ่านมาจากเว็บไซต์หนึ่งนะคะ เกี่ยวกับยาและสารพิษว่าเห็ดตัวนี้ค่ะ Fjällig bläcksvamp หรือ Coprinus comatus นะคะ อยู่ในสายพันธุ์ Coprinus นะคะ ก็จะมีสารที่ชื่อว่า Coprine ซึ่งมีฤทธิ์ยับยั้งการสลายแอลกอฮอล์ในเลือดค่ะ ในเว็บไซต์ก็จะเขียนว่าซึ่งถ้าทานเห็ดนี้พร้อมกับดื่มแอลกอฮอล์นะคะ หรือจะดื่มแอลกอฮอล์หลังจากกินเห็ดไปภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก็จะทำให้แอลกอฮอล์ที่ อยู่ในเลือดนะคะ ไม่ถูกย่อยสลายนำไปใช้นะคะ แอลกอฮอล์ก็จะตกค้างอยู่ในร่างกายค่ะ ซึ่งถ้าแอลกอฮอล์ตกค้างอยู่ในร่างกายนะคะ ก็จะทำให้เราเกิดอาการคล้ายๆอาการเมาค้างอะค่ะ มึนงงเหมือนกับที่ดื่มแอลกอฮอล์ไปอะค่ะ เอ่อ แล้วก็จะเมาค้าง มากน้อยหรือนานแค่ไหนนะคะ ก็แล้วแต่คนค่ะ แล้วก็แล้วแต่ปริมาณเห็ดที่กินไปแล้วแต่ปริมาณแอลกอฮอล์ที่ดื่มไปด้วยนะคะ แต่ว่าตำราเห็ดและเว็บไซต์เห็ดหลายๆที่นะคะ ไม่ได้เขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้นะคะ เรื่องที่ว่าพอ กินเห็ดตัวนี้แล้วดื่มแอลกอฮอล์แล้วจะทำให้เกิดอาการเมาค้างอะค่ะ ก็ยังไงก็แล้วแต่จะพิจารณากันนะคะ ว่าจะยังไงเราก็นำข้อมูลทุกๆด้านมานำเสนอให้ได้รับทราบกันค่ะ สำหรับเห็ดตัวนี้นะคะ จะชอบอยู่ตามสนามหญ้าค่ะ เราก็ตามข้างทางนะคะ ถ้าขึ้นตามสนามหญ้าข้างทางในเมืองก็ควรระวังหน่อยนะคะ เพราะเสี่ยงต่อโลหะหนักที่สะสมอยู่ในดินค่ะ แล้วก็เห็ดเขาย่อยสลายแล้วเก็บสะสม โลหะหนักบางชนิดไว้ได้นะคะ ควรทำความรู้จักสถานที่นั้นๆก่อนค่ะ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร แล้วก็ จะได้ไม่ เสี่ยงอันตรายนะคะ เดี๋ยวจะพาดูเห็ดในลักษณะต่างๆนะคะ อันนี้เพิ่งออกมานะคะ เราก็จะเห็นว่า เขาจะยังไม่มีปุยๆเท่าไหร่นะคะ ผิวจะเรียบๆแล้ว ก็จะเห็นอาจจะเห็นปุยนิดๆและตรงในช่วงตรงนี้นะคะ อาจจะเห็นนิดๆ อันนี้ดอกเล็กมากนะคะ เราซูมมันก็เลยดูดอกใหญ่นะคะ ถ้าเทียบกับดอกอื่นก็คือดอกเล็กมาก นี่คือดอกที่โตขึ้นมาอีกนะคะ จากเมื่อกี้นิดนิดนึงก็จะเห็นลักษณะของเขาชัดเจนแล้วค่ะ สีขาวเนาะ แล้วก็มีเป็นปุยๆ เป็นเหมือน ขุยๆ เป็นเหมือนขนนก แล้วอันนี้ก็โตขึ้นมาอีกนะคะ ดอกโตขึ้นมามาก อันนี้ก็ จะเห็นขุยที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็กลุ่มนี้นะคะ สามดอกเล็กอันนั้นก็โตขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็พอโตไปมากๆเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเข้มและออกดำๆนะคะ แล้วก็เนื้อข้างในก็จะเป็นออกสีดำๆด้วย แล้วก็อันนี้ก็คือแก่ขึ้นไปอีกนะคะ หมวกเขาก็จะพับม้วนขึ้น แล้วก็จะเห็นเป็นหมึก สีดำๆอยู่ที่ขอบหมวกนะคะ ก็พอแก่ขึ้นไปอีกหมวกเขาก็จะเหมือนย่อยสลายไปค่ะ เราก็จะเห็นเป็นตอแบบเนี้ย ขาก็จะเริ่มดำๆไปด้วย ค่ะสำหรับเห็ดชนิดนี้นะคะ ก็จะมีให้เก็บได้เยอะนะคะ ในช่วงที่แบบฝนตกเยอะๆค่ะ เดือนกันยาตุลานะคะ โดยเฉพาะหลังกลางเดือนกันยาก็จะมีให้เก็บมากขึ้น แล้วก็ตอนนี้ที่เราทำวิดีโออยู่ก็เป็นช่วงของปลายเดือนกันยาค่ะ ก็จะขึ้นเยอะมากนะคะ เราก็มีให้เก็บถึงตุลาค่ะ แต่ก็จะเริ่มลดน้อยลงนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูเห็ด ถั่วฝรั่งนะคะ หรือว่าที่เรียกว่า Fjällig bläcksvamp ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่สนามหญ้า ในเขตเมืองนะคะ ตรงนี้ก็มีน้องกระต่ายนั่งอยู่ด้วย ก็ที่เห็นขาวๆที่ ขึ้นในสนามหญ้าอันนั้นก็คือเห็ด Fjällig bläcksvamp นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าโล่งๆนะคะ เขามีความน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้คือที่กินได้ก็จะมีเกล็ดพามาดูอีกรอบหนึ่ง มีเป็นเหมือนขนนก เป็นขุยๆแบบนี้นะคะ พามาดูใกล้ๆสักดอกหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสนามหญ้า นะคะ เห็นเป็นหญ้าแล้วก็นี่ก็คือเห็ดถั่วค่ะ เดี๋ยวจะลองถอนดู นี่นะคะ ก็จะเป็นปุยปุยขุยขุย สีขาวๆ บิดูนะคะ อ๋อ ดูข้างนอกสีขาวเห็นไหมคะ พอเปิดข้างในมันก็จะเห็นว่าตรงปลายเนี่ยค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว อันนี้ก็คือไม่กินนะคะ เพราะเขาเริ่มที่จะสร้างอับสปอร์แล้ว แก่แล้วค่ะ ไม่ควรเก็บไปกินค่ะ ที่จะกินได้ก็คือเนื้อข้างในต้องเป็นสีขาวล้วนๆเท่านั้นนะคะ ดูดอกนี้นะคะ ตอนนี้ฝนตกค่ะว่า เราดูดอกนี้ว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้เนื้อยังขาวอยู่ทั้งหมดเลย ดูนะคะ จากเนื้อมันก็จะเป็นสีขาวทั้งหมด อันนี้ก็คือยังกินได้อยู่นะคะ แบบนี้ที่จะเก็บไปกินนะคะ ก็ตอนเก็บบางทีดอกเล็กหรือดอกใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ มันก็แก่ไม่เท่ากันเนาะ บางทีดอกยังเล็กอยู่เขาก็แก่แล้ว ยังไงก็ดูเนื้อข้างในให้ดีๆก่อนนะคะ สำหรับท่านที่จะเก็บเห็ดนี้กินนะคะ เราก็ขอแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะว่า ถ้าเป็นสนามหญ้าที่ขึ้นอยู่ในเขตเมืองนะคะ ติดถนนหรือว่าติดในพื้นที่ที่เป็นโรงงานหรือ อ่า ในเมืองอะค่ะ ที่ใกล้เมืองหรืออยู่ในเมืองอะไรเงี้ยค่ะ ก็หลีก ไม่ควรจะเก็บนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงในการเก็บ เพราะว่าพื้นที่เหล่านี้นะคะ ก็จะมี อ่า สารพิษปนเปื้อนได้ค่ะ อาจจะมาจากดินหรืออาจจะมาจากอากาศนะคะ แล้วก็จากดินอาจจะมีอย่างเช่นพวกโลหะหนักอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง เห็ดบางชนิดนะคะ เขาอาจจะสะสมโลหะหนักไว้ในตัวนะคะ แล้วเวลาเราเก็บไปกินอะ ถ้าดอกสองดอกเราอาจจะไม่แสดงอาการเนาะ แต่ถ้าเราเก็บไปกินเยอะๆอะไรเงี้ย อย่างเอาไปทำแจ่วหรือแกงเราจะใส่เยอะมาก ซึ่งหลายๆดอกรวมกันก็อาจจะมีปริมาณโลหะหนักในปริมาณมากนะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพค่ะ ถ้าจะเก็บเห็ดชนิดนี้กินนะคะ ก็ควรที่จะไปเก็บในป่าค่ะ หรือว่าชายป่าสนามหญ้า ที่เป็นทุ่งหญ้านะคะ ที่ที่แบบว่าไม่ได้อยู่ใกล้เมืองอะไรแบบนี้ก็จะดีกว่านะคะ แล้วก็ไม่ใกล้ในพื้นที่ที่เขาเพาะปลูกด้วยค่ะ เพราะว่า บางทีเขาก็จะฉีดสารเคมี ยากำจัดแมลงยาฆ่าหญ้าอะไรพวกนั้นนะคะ มันอาจจะปนเปื้อนอยู่ในดินในบริเวณนั้นก็ได้นะคะ ที่ดีที่สุดก็คือพื้นที่ป่าค่ะ รอบๆป่าบางทีก็จะมีสนามหญ้า มีทุ่งหญ้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีเห็ดชนิดนี้ขึ้นนะคะ สำหรับใครที่จะเก็บเห็ดชนิดนี้กินนะคะ เราก็ขอฝากไว้นิดนึงนะคะ ว่าศึกษาดีๆก่อน เพราะว่าเห็ดชนิดนี้นะคะ มีคู่เหมือนค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เห็ดคู่เหมือนไว้ให้นะคะ ในใต้วิดีโอนี้ก็ลองไปรับชมกันดูค่ะ จะได้ศึกษาให้รอบคอบก่อนนะคะ ที่จะเก็บเห็ดนี้มารับประทานค่ะ แล้วก็อย่างที่แนะนำไปนะคะ ถ้าจะเก็บเห็ดตามสนามหญ้าในเมืองก็ควรศึกษาดีๆก่อนนะคะ ว่าพื้นที่นั้นเป็นยังไงนะคะ ถ้าเป็นชุมชนแออัดหรือเป็นเขตโรงงานไม่ควรที่จะไปเก็บมารับประทานนะคะ เพราะว่าเสี่ยงต่อการที่เห็ดชนิดนั้นนะคะ สะสมสารพิษหรือโลหะหนักค่ะ ซึ่งเวลาเราทานเราก็ทานในปริมาณเยอะเนาะ ซึ่งเราอาจจะได้รับสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายในปริมาณเยอะอาจจะมีอาการที่เป็นพิษอะไรตามมาได้นะคะ แล้วก็อย่างที่เราบอกไปนะคะ บางคนกินเห็ดนี้แล้ว แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์อาจจะมีอาการเมาค้างยังไงก็สำหรับท่านที่ทานเป็นครั้งแรก ก็ควรที่จะระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ เราก็หวังว่าวิดีโอที่แนะนำเกี่ยวกับเห็ดถั่วฝรั่งอันนี้นะคะ หรือ Fjällig bläcksvamp นี้นะคะ จะเป็นสาระประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับเห็ดชนิดนี้นะคะ ถ้ามีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็เขียนมาได้ในคอมเมนต์นี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันเช่นเคยนะคะ จาก YuiLund ประเทศสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ